อ่านะครับอ่า เอาเพื่อเร่งเวลานิดนึงก็ขอรัดขั้นตอน นิดหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีนะครับอ่าคุณ พ่อผู้ใหญ่ปรารถนาเพ็งสว่างนะครับผู้ใหญ่บ้านปรีหมู่สิบเอ็ดนะครับประธานในพิธีนะครับขึ้นกล่าวคำอวยพรนะครับให้กับคู่บ่าวสาวของเราอ่ากราบเรียนเชิญครับ โอสออบเตอร์กลางเต้นโนชงายนะพี่ อืมเบิกกลางเต้นตูมุกเพลาแตร่แดน เดี๋ยวครับสักครู่ครับสักครู่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเจ้าบ่าวจะให้ร้องเพลงนะครับ <laughs> พ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าสาวให้ร้องเพลง นะครับอ่าเพราะฉะนั้นให้ประธานก่อนให้ให้ให้ประธานกล่าวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ลงประธานกล่าวเสร็จผมไล่ประธานลงเดี๋ยวพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ร้องคนละเพลงนะครับอ่าฝ่ายเจ้าบ่าวหรือหรือหรือไม่งั้นก็ร้องเพลงเดียวนะครับหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คุยกันเอาเองว่าใครจะร้องอะไร นะครับใครจะเป็นหญิงเป็นชาย <laughs> นะครับ <laughs> กราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ปรารถนาเพลงสว่างครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานในพิธีหน่อยครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับในช่วงนี้นะครับท่านประธานก็ขึ้นบนเวทีแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะให้ท่านประธานได้กล่าวคำอวยพรนะครับให้กับคู่บ่าวสาวเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในงาน พิธีมงคลสมรสนะครับของ น้องประวันวิทย์กับน้องอรุณีในวันนี้นะครับน้องอุ่นกับน้องโจมเนาะ ครับโอเคครับขอเรียนเชิญท่านประธานครับผม
ครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ครับ ครับก็ต้องแนะนำตัวสักหน่อยครับ คือ หมายถึง